ชื่อมิว อยู่ในเกม Minecraft กันกับเพื่อนอีกชั้นก็ชื่อเตย นี่โอ้ย
โอ้ย ทำฉันทำไมฉันตีแกกลับบ้าน
อ้ายเอาคนแกะมา
ขนแกะฉันไม่ให้แกหรอกฉันงก
อืมอีงกเอ้ย ไปเปิดอยู่ในกล่องอะในกล่อง
เอาไป
เฮ้ย เฮ้อ ฉันลืมเอาไม้มาสับกัน
แล้วไง
แล้วมันสิ
เลยแล้วแล้ว
จะมืดอีกแล้วแกมาดูหน่อยดิว่าไอ้นี่เสร็จ
เต้ยยังเช้าอยู่เลย
โอ้ยฉันทุบเตียงฉันทิ้งแล้วกันไม่ไม่สบายเลยอยู่ตรงนี้คงไม่สบายเดี๋ยวจะ อยู่ตรงนี้แหละสบายดีกว่าโอ้อยู่แค่
เจ็ด
sleep at night เนาะเพราะว่าฉันก็นอนได้แค่ตอนเที่ยงคืนเท่านั้น
ดูแกทำโอ้ย
รวมล่างแล้วนะรวมล่าง
รวมละ
นี่นะ
โอ้ย
เอาแล้วได้ อารมณ์น้ำหน้าไอ้หัวปลาทู โอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิดกด
อีผมฟู
อีหน้าสับปะรด
เฮ้ยลองไปเยี่ยมบนกล้องเก็บของ
ไอ้สีม่วงไอ้ผมม่วง
เฮ้ยแกมืดแล้ววะ
ทำไมนี้ก็นอนสิ
นอนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปหาไม้ก่อนนะ เอ้ยแล้วเราเรื่องเออกลาสอะ มืดแล้วพวกเรานอนกันเถอะ
นอนเถอะ
โอเคนอนกันเลย วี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 เดี๋ยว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 ฉันตื่นมาฉันฉันคิดกัน
ฉันอยากจะถีบแกสิ โอ๊ยอีสลัดเลย
อะไร เดี๋ยวไปหาแร่ก่อนนะเดี๋ยวกลับมา
หาแร่หาแร่
หาแร่หา
หาโลก หาโลก
โอเค
เอ้าไม่ปิดประตูล่ะ
เฮ้ย creeper ไอ้ creeper
เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ระเบิ
แกจะจ้า
ด ระเบิดระเบิด
ฟู ระเบิดคนฟูอ้าว
แกตาย
ไอ้บ้าตายเลยเห็นไหม
แก left the game เอ้ยแก
เรียบจากเกมอะไรเราอีโมจิเต้ยเนี่ยฮะจะตายเนี่ยตายเพราะ
ได้
creeper นี่นะมันระเบิดฉันเนี่ย คิดบ้างไหมฮะว่าว่าอีโมจิเต้ยคือใคร
ก็แกไปซ่ากับมันเองอะ
อะไรเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแกอย่าฆ่าฉันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
ฆ่าด้วยยาฆ่าด้วยยานี่แน่ฆ่าฉันฆ่าฉันทำไม
แม่งจะตีให้ตายเลยโอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เอา เอา
การนรก
จะกลัวฟาดจังสัก
ดีเด็ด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 
โอ้ย
การปะทะกัน เฮ้ยเจ้าเหมือนกับออกกี้
โอ้ยไอตัวพี่ไม่เล่นแล้ว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาหินหินก่อนนะ
เดี๋ยวกูจะทีบให้ร่วงเลยมึงอ่ะ
โอเคขี่ใช่ไหมเจอนี่หน่อยเป็นไง
เอ้ย
มาปะทะกันมาปะทะกัน
บดา
มามาปะทะกัน ด้วยอันนี้มาปะทะกัน
ไม่เอาอะ
บดา
แน่ใจนะ
บดา
โอเคไม่ปะทะก็ไม่ปะทะ
เอ้ยแมงมุม
แมงแมงมุมแล้วไงอะแมงลักเม็ดเม็ดเม็ดแมงลักอะ
เฮ้ยเอง
แมงฟ้า
ฮะ
ได้ยายแมงมุมมาเยอะเลยว่ะ
แมง
ในมุมชารันทูรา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 
เฮ้ยยายแมงมุมมันสามารถทำให้นี่ได้ไม่ใช่หรอ
ทำเป็นเตียงนอนก็ได้
เออ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวขอโชว์ตู่ก่อนนะ เราต้องหาหินให้ได้เยอะๆหินแร่
ในกล่องมีธนูกับเบ็ด อยู่
เบ็ดไหนเบ็ด
ไปตกปลาแถวๆนั้น คือช่างมืดดอกตัวน้อย นี่ทำไมขุดไปขุดมาเรานี่ขุดมั่วๆนะเนี่ย นี่นี่
เต้ยมืดยัง
นี่ขุดมั่วๆทำไมฉันขุดมั่วๆทำไมเราขุดมั่วๆเราได้เออหินแร่มาด้วยไม่ใช่หินแร่สิเป็นเหมือนเป็นฟีเป็นเหมือนเป็นอะไร iron อะ iron อะ iron tail อะ
แกพูดอะไรคนเดียวอ่ะ
เราได้เหล็กมาเพื่อนจะเอาไหม หรือว่า
อมเอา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 สิ
แต่ว่าฉันต้องการถ่านถ่านฉันไม่มีถ่าน
คันกำลังเผาอยู่อ่ะกูมาทำท็อตหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะเอาสักประมาณสองร้อยชิ้นแล้วกันนะ
ยังไม่หมด ฉันไม่ถึงหรอกมีไม่ถึงหรอก
โอเคย่า ขอบนายก่อนนะ <laughs> ขอตบเพื่อความสะใจ นี่แหละ
โอ้ย
การปะทะกันการปะทะกัน
เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยในนี้ฉันแกเสกมาเหรอ
ฮู้
ไม่ใช่ นี่ไงชาโคได้แล้ว
ชาวคู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเอาของในนี้ออกก่อนนะ
เฮ้ยเต้
แสบมากอ่ะ
ย
ไม่ไม่ไม่เราต้องการไอ้นี่ก่อนเราต้องการไอ้เนี่ย เพื่อจะทำ iron อะ iron อะเข้าใจไหม
ไอรอนเอ็ก
มึงเอาถ่านไปหมดเลย
ไอรอนไอรอน
<laughs> เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาใหม่ให้โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปหาใหม่ให้นะ เราก่อนนั้น <laughs> เราก่อนนะ เราก่อนนะโอ้ยเอาไป
อะไร
ประตู ประตู หันไปดูประตูดิหันไปดูประตู
ขอโทษ
หันไปดูประตูดิ
แม่แม่แม่ แม่ดีนะ
ไม่ใช่หันไปดูประตูดิ คืออะไรอ่ะมันสนุกอ่ะ
เมื่อกี้เผลอทำอ่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้พี่เตยแหละ
เธอทำประตูพัง
พี่เตยพี่เตยพี่เตยขุดเมื่อกี้พี่เตยจะออกอะไรพี่เตยเอาขวานนั่นแหละ
ทำประตู
เอาเอาขวานนั่นแหละทุบ
เผลอเอาขวาน
เออเอาขวานนั่นแหละทุบ
เออเขา เดี๋ยวเราหาเมล็ด
แล้วมันก็ แล้วประตูมันก็เล็ก
แล้วว่าตูนก็อะไรนะ
ฮะ ตูมันก็เล็ก
ไม่ใช่มันเป็นของ drop ไอ
ของดอก
มันเป็นของ drop iron ไม่ใช่
เฮ้ยเอาวัวดิ
เออบวกเลขแหละ
ได้สอง
หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมผมจะถามนะครับว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สอง
คำตอบที่ถูกก็คือผิด
สอง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับเท่าไหร่ไงเออเอาเลยเอาเลย
สอง กับว่าสองไง
เอาแล้วประตูอ่ะเอาประตูเธอทำอะไรกับประตู เธอทำอะไรกับประตูฮะ ฮะยีนอสนี
เธอไม่ใช่ชะนีอ่ะ
นี่แหละ
เฮ้ยการบรรทัด
โอ๊ยแกตีฉันตลอดฉันจะตายอยู่เลยเนี่ย
ฉันตีกันแค่นิดเดียวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วฉันต้องไปหาที่ออนเซ็นแล้วว้าย
เฮ้ยน้ำลายไหล
เดี๋ยวตาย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 โว้ เออได้แช่เกือบตายแล้วนะฮะเหลือแค่ครึ่งแกทำแสบมากเลยยายชะนี
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แกทำแสบมากเลย
ตีตีตี
แกทำแสบมากเลยยายชะนี ซอยแล้วอย่าดึงดี
โอ๊ย
สำหรับหน้ายายดังชะนีแหละ
ตายใหญ่ เอ้ยพอแล้วเลิกเล่นแล้วใหญ่
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้พอไหม
อ๋อแล้วขวานเราหายไปไหนอะ
ฮะ
ขวานเราหาย
มึงไปรู้ไหมเล่า
อ๋อ
นี่ไง นี่ไง
มึงเอาไหมมึงเอาดิเอาดิเอาดิ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอาสิ
อ๋อ
มา
เลิกข้าวหมูก่อน
ข้าวหมูก่อน
ใครเลย
ข้าวหมูก่อน
โอ๊ยเต้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษนะ
ปิวเลย
มึงตีกูมาไหนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวขอเดินนี้ก่อนนะ อ้าว
ตีสกาย
เปิดสิเปิดสิเปิดสิอ้าวไป
ปุ๊บเลยแก
โอ้ยเราแค่นี้
เลิกเลยทุกคน
โปรดสงสารเราด้วยนะ
คือหนึ่งสองสามด้วย พี่เตย
เตย
อะไร อะไรอะไร
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านเลย เอ้ยเดี๋ยวทำไมเราทุบเลย ทำไมทำไมดาบของเรามันไม่มันไม่เจริญเติบโตแล้วช่วยทุบให้หน่อยสิ มันไม่เร็วแล้วอะเนี่ย อ๋อทำผิดไปเอาขวานมาแทน นี่แน่เจอฉันหน่อยเป็นไง เฮ้ยอย่านะอย่าตีนะอย่าตีนะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มามาดวลกันอีกครั้งมาดวลกันอีกครั้งมาดวลกันอีกครั้ง
กูพยายามจะโยนหินให้มึงอ่ะ
มา ขอบใจ จะดวลเอาฉันไหม ไม่เอาใช่ไหมโอเค ฉันทำของฉันเหมือนกัน ของให้ออกของออกให้หมด
ฉันว่าฉันไปจับแกะดีกว่า
จะแกะไปกินผีเย้า ขอผ่านแคลอรี่หน่อยนะ
อาหารกูกูไม่แบ่ง
อากู
อืม อืม
เก็บไว้ในตัวเลย
เออดีมากแล้ว
ในกล่องมันมีนี่ว่าเนื้อวัว
ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก เฮ้ยแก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  เด็กกับคนละพี อะไร โอเค
นี
กินได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเออทำขุดแร่
่ ชอ
นักขุดเจาะเฮ้ย
บ อัชชาตรงนี้มีเยอะเลย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราทำอาชีพเป็นเออนักหาแร่
เย้ ได้ขนแกะสีแดงมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอาชีพเป็นนักขายแร่แล้วกันนะไม่ใช่นัก
ได้
ไม่ใช่นักแค่
ขนแกะสีแดงมาแล้ว
อุ้ยยังเผาผลาญแคลอรี่ไม่ได้เยอะเลยออก
อะไรขนแกะสีแดง
รออะไรเราฮะรออะไรล่ะ
เฮ้ยขนแกะสีแดง
รออะไรอยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
แค่ขนแกะ
อยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
อืมฉันชิวๆนะฉันฆ่าแกะได้แม่งเยอะด้วยเนื้อไม่มี
ฉันนี่ฉันนี่อยากอยากโดนเหรอฉันนี่อยาก
ฉันไม่ใช่ชนีอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวฉันฆ่าแกก่อนนี่ไงแกแกแกรถฟ้าเลยแกไป
ฉันปรับให้มืดนะ
ปรับเองดิปรับดิปรับดิ ปรับดิ ปรับดิปรับดิ ปรับดิปรับดิ
อ้าว
แบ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 แน่จริงก็มาทำฉันสี่สี่สิบสี่ แบแบแบแน่จริงก็ปรับให้มืดสีแบแบแบแน่จริงก็ปรับให้มืดสีแบแบแบนี่นี่นี่ ปรับปรับให้มืดจริงๆสิมาปรับแบบนี้ แสดงว่าแกอยากโดนแบบฉันใช่ไหม
ฉันอมตะเว้ย
นี่ แน่ใจ
อมตะเถอะอมตะ
เอามาตัดจริงสิ มันหัวเยอะเอามาตัดจริงสิ
เฮ้ยนอนเตียงผิดนอนเตียงผิด
แน่ใจนะ
นอนเตียงผิด
แน่ใจนะว่ามาตัด เอา ไอเด็กหญิง
โอ้ย
เอ้าทำไมฉัน
โมแบบไปเลยอย่าง
เรื่องนี้คือเด็กที่หัวร้อน แต่นี่คือเด็กที่หัวร้อน
แม่
ตัวทำได้เล่นเกมกันไปหัวร้อนเกมมิ่ง
การท เลิกการปะทะกันการปะทะกัน
โอเคได้เดี๋ยว
ฉันต้องการใส่ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสร้างฉากปะทะกันนะ แต่ว่าจะไม่ใช่ตอนนี้
ถามปะทะ เอ้ยกูไม่เอาแล้วกูพอแล้ว ยังจับ
มันแกล้งกูอย่างเดียวเลยอะ
ว้าย
ซอมบี้ตัวเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ตัวสีเหลืองอ่ะซอมบี้ตัวสีทอง
มาซอมบี้ เจอนี่เจอหน่อยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวนะมี creeper มาระเบิดหรือเปล่าถ้าเกิดมี creeper มาระเบิดก็โอ้โห
หุย
ดอกเนื้อเป็นตันเลยต้องดูก่อนไม่มีใช่ไหมโอเค
เนี่ยเป็น
แกะมองหาเรื่องอะไร นี่โดนของฉันง่ายเป็นง่าย
แกข้างบ้านไม่เอาเหรอ
แกะข้างบ้านไม่เอา นี่ ฉันก็จบแกหน่อย จุบก็ทุบเลยอ่ะทุบไปเสียแรงอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะแกดอกอะไร
ดับบง
นี่เนี่ย
ผ่านกันอีกแล้ว
เด็ก เฮ้ยฟู
เฮ้ย
โอ้โหไม่ดรอปอะไรเลยช่างเป็น
อะไรอะหมูอุดอูดเหรอ
ทำไมทำไมแกอยากดูเหรอแกอยากเป็นอุ้นๆเลย
เฮ้ยมา
คุณน้าไหนมา
นี่ฮอกฮอก
แกเจอแกเจอแกแกถูกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะทำให้มันที่หกหกได้แล้วก็จะทำให้มันไปสู่สวรรค์ให้นะ รอก่อนนะเดี๋ยวฉันจะทำให้มาแกไปสู่สวรรค์ให้นะ เอาไหม นะ ม้าแกไปสู่สวรรค์แล้วม้าแกมาตายแล้ว
เย้ได้เนื้อแล้วได้หนังได้หนังมาดีใจ
น้อยบางอาจมากนะยี่ชนี
ฉันไม่ใช่
โดนเนี่ยโดนนี่หน่อยเป็นแกเว้ยเอ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจ
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยกูเหลือสองดวงเนี่ย
ไปลิสิดวง
เฮ้ยไม่ได้เป็นลิสีดวงนั่น
ฆ่าเราสิแน่จริงก็ฆ่าเราสิคะ ฆ่าเราฆ่าเราฆ่าเรา
มันมาชุดก่อนในกล่องเหอะ
เว้ย เอ้ากดกดไม่ได้กดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกดไม่ได้ทำไมกดไม่ได้ ทำไมกดไม่ได้ ทำไมมันกดไม่ได้โอ้ยเอาเอาเสียชุดได้ ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้เขาโวยวายอยู่ได้เดี๋ยวฮะทางฝั่งนี้น่ะ
การไฟฟ้า
ทำไมเราเปิดไม่ได้อะนี่ไงเปิดได้แล้วโอ้โหของนี่เยอะจริงๆเลยของเรา
เอาไปชุดหนึ่ง
นิวนมไอ้เนี่ยจะหมดอายุแล้วนะเนี่ย
อย่างเงี้ยเพิ่มกล่องเงี้ย
อะไร
เพิ่มให้มันกล่องใหญ่เงี้ย
ใช่ไงทำไม
อืม
อัน อิตารากิมาสบ๊ายบาย
เอาไข่มามาสัก
แกะ ไม่
Spider spider spider
ทำไมไม่มีไข่มาวะ
เอา ก็มันไม่อยากมีไข่หมาแกเข้าใจไหม
เฮ้ยแกแกพาฉันไปหาหมอหน่อยดิ
ได้ฉันจะมาพาพาแกไปหามา
มิวไปเปิดประตูให้ป้าเอ๋เร็วๆลูก
เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็ไว้ติดตามดูเขาหลังนะครับ
เต้ยเต้ยเดี๋ยววันนี้เต้ยนอนตรงไหน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เต้ยนอนตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวอะไรอีนางชนี
เต้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ